สถานีวิทยุเสียงอิสลาม คลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา ติดต่อคณะผู้จัดทำรายการ โทรศัพท์ 0819153786 ต่อไปนี้เสนอรายการ บทความพิเศษโดยอาจารย์กุดซี พันธ์ประเสริฐชัย
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสุขสันติความจำเริญความเป็นดูเมตตาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ได้พึงประสบแด่ท่านพี่น้องผู้ฟังผู้ติดตามรายการเสียงอิสลามทุกท่านนะครับ อัลฮัมดุลิลละห์ บทความพิเศษได้กลับมาพบกับท่านพี่น้องในวันนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อที่เรานั้นจะได้ตอกย้ำซ้ำทวน เรื่องราวต่างๆของศาสนานะครับเพื่อที่จะให้หัวใจของเรานั้นนอบน้อมถ่อมตนต่อพระองค์ ให้หัวใจของเรานั้นพร้อมที่จะรับเอาเรื่องที่ดีๆทั้งหลายไปครอบครองพื้นที่ในหัวใจของเรา ทุกวันนี้เนี่ยนะครับพื้นที่ในหัวใจของเราเนี่ยอาจจะมีเรื่องที่ดีนะครับ และเรื่องที่ดีเนี่ยอาจจะมีน้อยกว่าเรื่องที่ไม่ดี ถ้าหากว่าเราประเมินหัวใจของเราเนี่ยนะครับถ้าแบ่งกันแล้วเหมือนเป็นการตัดเค้กเนี่ยนะครับ เสี้ยวหนึ่งของก้อนเค้กที่อยู่ในหัวใจของเราเนี่ยเรื่องที่ไม่ดีเนี่ยมันเยอะกว่าเรื่องที่ดีไหม พี่น้องทั้งหลายก็ต้องพิจารณา ไม่มีใครมารู้เราได้หรอกครับนอกจากเรานั้นจะต้องรู้นะครับด้วยตัวของเราเอง นอกจากเรานั้นจะต้องพยายามหมั่น นะครับสอบสวนตัวเราเองทบทวนตัวเราเองนะครับเพื่อที่เราจะได้เตรียมพร้อมที่เรานั้นจะไปสู่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา วันนี้นะครับก็เป็นอีกวันหนึ่งนะครับที่อยากจะกลับมาตอกย้ำซ้ำทวนกับพี่น้องอีกครั้งหนึ่งเพื่อที่จะให้เรานั้น มั่นคงอยู่กับศาสนาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะครับการที่เรามั่นคงอยู่กับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยมันจะทำให้เราหนักแน่นต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างมากทีเดียวเพราะว่าผมได้เน้นย้ำกับท่านพี่น้องไปแล้วว่า นะครับให้เราพยายามหมั่นนะครับขออย่างที่ท่านนบีขอเป็นประจำให้หัวใจของเรามั่นคงอยู่ในศาสนานี่คือเรื่องที่หนึ่งเคยพูดกับพี่น้องไปแล้วเรื่องที่สองก็คือว่า มุมินนั้นจะต้องกระหายอยู่ตลอดเวลาคำว่ากระหายนี่ไม่ใช่กระหายดุนยาแต่เป็นกระหายอาคิเราะห์เป็นความกระหายที่ยังไม่อิ่มในเรื่องของความดีจนกระทั่งสุดท้ายของเราปลายทางของเรานั้นก็คือสวงสวรรค์ที่เราตั้งใจเอาไว้ นี่เป็นเรื่องที่ได้ตอกย้ำซ้ำทวนกับพี่น้องไปแล้วนะครับพี่น้องก็คงจะได้รับสิ่งที่ได้ตอกย้ำซ้ำทวนกับพี่น้องไปเมื่อวันวานที่ผ่านมา ทีนี้ เราจะทำอย่างไรนะครับที่จะให้การดำเนินชีวิตของเราเนี่ยอยู่ในร่องในรอยอยู่ในหลักการของศาสนา ก็อยากจะนำเสนอกับพี่น้องในวันนี้ว่าเราต้องมีหลักหลักหนึ่งนะครับหลักที่ว่านั้นก็คือหลักจิตสำนึกที่มีอยู่ในใจเสมอว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นทรงเฝ้ามองการกระทำของเราอยู่ตลอดเวลา อัลลอฮฺทรง มองตั้งแต่เราเกิดจนกระทั่งตาย ไม่มีอะไรสามารถที่จะไปปิดบัง นะครับการรอบรู้ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวไว้ในซูเราะห์อาลอิมรอนอายะห์1นะครับที่พระองค์บอกว่าอินนัลลอฮะลายักฟาอะลัยฮิชัยอุนฟิลอัรฎิวะลาฟิสสมา แท้จริงไม่มีสิ่งใดที่อยู่ในฟากฟ้าไม่มีสิ่งใดที่อยู่ในชั้นแผ่นดินจะปกปิดพระองค์ได้เลย ไม่มีอะไรที่จะซ่อนเร้นพระองค์ได้เลยพระองค์ทรงรอบรู้ทุกสิ่งทุกอย่างบนดุนยานี้ ฉะนั้นถ้าหากว่าเรามีหลักจิตสำนึกในใจ ว่าอัลลอฮฺตะอาลาทรงเฝ้ามองการกระทำของเราอยู่เนี่ย อัลลอฮฺทรงได้ยินคำพูดของเราอยู่เนี่ยนะครับเราก็จะระมัดระวัง จะทำอะไรเราก็นึกว่าอัลลอฮ์เห็นเรา เราจะทำในเรื่องที่เป็นคุณงามความดีเราก็นึกว่าอัลลอฮ์ตะอาลาเห็นเราเดี๋ยวอัลลอฮ์จะตอบแทนให้เราเองมนุษย์ไม่เห็นก็ช่างมัน นะครับแต่อัลลอฮ์เห็นเรา เพราะฉะนั้นพอเวลาเราจะทำความดีเล็กๆน้อยๆนะครับความดีเล็กๆน้อยๆเนี่ยบางทีอาจจะมีอะไรที่มันอยู่ในใจว่าใครจะเห็นเรามันเป็นความดีเล็กๆน้อยๆถ้าเรามีหลักนะครับที่อยู่ในใจของเรานะครับว่าอัลลอฮ์เห็นเรานะครับเราก็จะเกิดความสบายใจ หลักที่อยากจะเน้นกับพี่น้องในวันนี้นะครับหลักแห่งจิตสำนึกที่อยู่ในใจของผู้ศรัทธาเขาเรียกว่าหลักมุรอกอบะตุลลอฮ์ หลักการรู้เห็นการเฝ้าดูการเฝ้ามองของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ดังที่ได้ยกตัวอย่างไปแล้วนะครับความดีถึงจะเล็กน้อยใครไม่เห็นก็ช่างมัน บางทีเรา ปิดหน้าต่างนะครับให้มัสยิดนะครับกลัวของจะหายแล้วก็เนียดว่าที่ฉันทำไม่ต้องใครมาเชยชมฉันหรอกอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเราเข้าไปในห้องน้ำที่มัสยิดเราไปละหมาดฟัรดูห้าเวลาเห็นห้องน้ำมันไม่สะอาด นะครับเผอิญมันมีแฟบอยู่มันมีแปรงอยู่ในห้องน้ำพอดี ไม่ต้องให้ใครมาใช้เราหรอกพี่น้องทั้งหลายเราก็ทำเลยเพราะว่ามัสยิดเป็นสถานที่ที่อิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์และห้องน้ำที่ผู้คนทั้งหลายได้มาใช้มันต้องสะอาด นะครับเราก็ทำความสะอาดเลยนะครับนี่แหละอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงเฝ้ามองการกระทำของเราอยู่ การกระทำความดีนะครับจะเป็นความดีในเรื่องอิบาดัตนะครับที่เราทำนะครับเราก็เนียดมุ่งตรงต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาหรือความดีนะครับที่เป็นอยู่ในสังคมของเรานะครับความดีจากการที่เราเห็น สิ่งที่เป็นอันตรายที่อยู่บนถนนหนทางนะครับสิ่งที่เป็นอันตรายที่อยู่บนถนนหนทางมันอยู่ ก็เก็บมันทิ้งเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่จะสร้างอันตรายให้กับคนที่เดินผ่านไปผ่านมา สร้างอันตรายให้กับรถนะครับให้กับคนที่เขาสัญจรผ่านไปผ่านมาอาจจะเกิดอันตรายอาจจะเกิดอุบัติเหตุเราก็ทิ้งมันไปซะ นะครับนี่แหละเป็นการทำความดีที่อัลเลาะห์ตะอาลาเห็นเรา เราไม่ต้องให้ใครมาชมเราไม่ต้องให้ใครมาสรรเสริญเยินยอเรานะครับอันนี้เรามุ่งตรงต่ออัลเลาะห์ตะอาลาหรือแม้กระทั่งคนที่อัลเลาะห์ตะอาลาให้ริสกีเยอะๆมีสตุ้งสตัง พอเวลาเราจะเอาสตุ้งสตังที่อัลเลาะห์ให้เรามาเนี่ยไปมอบให้กับคนเดือดร้อนบ้านไฟไหม้บ้านน้ำท่วม หรือคนยากคนจนนะครับบางทีเราไปคนเดียวก็ได้ไม่จำเป็นต้องมีคนติดตาม นะครับการมีคนติดตามให้คนอื่นเขารู้เห็นด้วยเนี่ยบางทีผลบุญมันอาจจะบางลง ผลบุญมันอาจจะบางลงเพราะอะไรเพราะอาจจะมีอะไรกระซิบเราว่าพอเราจะมอบให้นะถ่ายรูปเราหน่อยนะครับพอถ่ายรูปแล้วเอาไปลงเฟซนะครับให้คนอื่นเขาเห็นว่าเราเนี่ยได้มาทำคุณงามความดีทั้งที่หลักมุรอกบะตุลลอฮ์หลักแห่งจิตสำนึกที่เราควรจะมีเนี่ยนะครับนะเป็นหลักอิบาดะห์นะครับข้อที่3ที่ญิบรีลนะครับได้มาหานบีมาถามท่านนบีนะครับมาถามถึงเรื่องหลักอีมานนบีก็ตอบไปอีมานเป็นยังไงมาถามถึงเรื่องหลัก อิสลามเป็นไงนบีก็ตอบไปแล้วก็หลักสำคัญข้อที่3อิห์ซานเป็นยังไงนะครับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็บอกว่าอิห์ซานเนี่ยนะครับอันตะบุดัลลอฮะกะอันนะกะตะรอฮุให้ท่านทำอิบาดัตต่ออัลลอฮฺตะอาลากะอันนะกะตะรอฮุเปรียบเสมือนว่าท่านเห็นพระองค์ นะครับ ฟะอิลลัมตะกุนตะรอฮุถ้าหากว่าท่านไม่เห็นพระองค์ฟะอินนะฮูยะรอกะแต่พระองค์ทรงเห็นท่านฟุตมุตตะฟะกุนอะลัยนะครับเป็นหะดีษญิบรีลนะครับที่รายงานโดยท่านอุมัรอิบนุลค็อฏฏอบฉะนั้นเนี่ยนะครับท่านทำความดีท่านไปคนเดียวท่านไปให้ท่านไปแจกท่านทำแล้วไปให้ไปแจกอัลลอฮฺตะอาลาเห็นท่านนะครับ ต่อให้ท่านไม่ลงเฟซต่อให้ท่านไม่เป่าประกาศเนี่ยท่านคงต้องนึกอยู่ในใจตลอดเวลานะครับ นะว่าอัลลอฮฺตะอาลาเห็นท่าน หรือบางทีเนี่ยเราเนี่ยก็รู้ว่าอัลลอฮฺตะอาลาเห็นแต่ในขณะเดียวกันเราก็อยากให้คนอื่นเห็นด้วยไง ประเด็นของเราเนี่ยเราก็อยากให้คนอื่นเห็นด้วย ทำไมถึงอยากให้คนอื่นเห็นด้วยล่ะเขาจะได้ชื่นชมในการทำคุณงามความดีของเรา อะไรอย่างนี้เป็นต้นพี่น้องครับมันอาจจะเป็นชิรกุลคอฟีเป็นชิริกที่ซ่อนเร้นอยู่ในจิตใจของเราที่ผมพูดอย่างนี้เนี่ยนะครับ เป็นการพูดเพื่อที่จะได้เตือนตัวผมเอง เป็นการพูดเพื่อที่จะได้เตือนพี่น้องว่าการทำความดีเล็กๆน้อยๆหรือการทำความดีใหญ่ๆโตๆมากมายแค่ไหนก็ตามแต่ ความบริสุทธิ์ใจต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นเป็นเรื่องที่มีความสำคัญที่สุดอัลลอฮฺทรงรู้เห็นการกระทำของเราอัลลอฮฺทรงได้ยินคำพูดของเรา การที่เราจะไป พูดอาจาอะไรก็ตามแต่ถ้ามันพูดเรื่องที่ดีอัลลอฮ์ก็ให้ผลบุญเรา แต่ถ้าตราบใดก็ตามแต่เราพูดเรื่องไม่ดีพูดเรื่องไปนินทาคนอื่นนะครับพูดไปว่ากล่าวคนอื่นบางคนหนักไปกว่านั้นไม่ใช่นินทาคนอื่นธรรมดานะแถมยังสบถเขาอีกยังด่าทอนะครับยก สิงสาราสัตว์มาไว้ในคำพูดไปด่าเขาให้เกิดความเสียหาย ถ้าเรารู้อยู่ว่าอัลลอฮ์ได้ยินเนี่ยรู้ว่าอัลลอฮ์เห็นเนี่ยอัลลอฮ์ได้ยินเราเนี่ยเราจะทำยังไงล่ะเนี่ย พี่น้องครับอัลลอฮ์รู้อัลลอฮ์ได้ยินเราด่าอะไรไปในแต่ละคำอัลลอฮ์รู้อัลลอฮ์ได้ยิน นั่นแหละครับยุ่งเลยนะครับวันแห่งการสอบสวนเนี่ยนะครับมันจะทำให้น้ำหนักตราชั่งของเราในวันกิยามะฮ์มันเบาลงนะครับเพราะเราขาดอะไรครับที่เราเป็นอย่างนี้เนี่ย นะที่เรายังทำชั่วอยู่ที่เรายังพูดในสิ่งที่ไม่ดีอยู่เนี่ยเราไม่มีหลักมูรอกอบะตุลลอฮ์ไม่มีหลักแห่งจิตสำนึกที่นึกอยู่ตลอดว่าอัลลอฮ์ทรงรู้ทรงเห็น นะครับเพราะชัยฏอนเนี่ยพยายามจะลบหลักนี้เนี่ยออกไปจากหัวใจของเรา เพราะว่าถ้าหากว่าคนเราเนี่ยนะครับมีหลักนี้อยู่ในหัวใจของเราเนี่ยเราจะทำชั่วน้อยลงไม่ว่าจะเป็นความชั่วที่ออกจากการกระทำของเราไม่ว่าจะเป็นความชั่วที่ออกจากมือไม้ของเรามันก็จะน้อยลงนะครับเพราะอะไรครับเพราะเรามีหลักนี้เนี่ยอยู่ในใจของเรา ในดุนยานี้พี่น้องศรัทธาทั้งหลาย ในดุนยานี้ไม่มีอะไรเลยที่อัลลอฮ์ไม่รู้ นะครับมันจะมีกี่ประเทศในโลกนี้ก็ตามมันจะมีต้นไม้กี่ต้นในโลกนี้ก็ตามมันจะมีปลากี่ตัวอยู่ในทะเลในแม่น้ำก็ตามมันจะมีนกกี่ตัวที่อยู่บนท้องฟ้าก็ตาม เอาอยู่ในความรู้ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาหมดแม้ว่าปลาตัวหนึ่งนะครับแพลงก์ตอนตัวหนึ่งที่มันตายลงอยู่ในความรู้ของอัลลอฮ์ตะอาลา แม้กระทั่งใบไม้สักใบหนึ่งที่มันร่วงลงมันจะร่วงลงในประเทศญี่ปุ่นมันจะร่วงลงในประเทศนิวซีแลนด์ถามว่าอัลลอฮ์ไม่รู้หรือไง อัลลอฮ์รู้หมดไม่งั้นอัลลอฮ์จะเป็นเจ้าได้ยังไงล่ะครับนี่คือพระผู้เป็นเจ้าที่บรรดามุสลิมผู้ศรัทธาทั้งหลายได้ให้การเคารพอิบาดะห์ต่อพระองค์ นะครับอัลลอฮ์เป็นผู้ทรงบริหารกิจการต่างๆในโลกนี้นะครับอย่างในอัลกุรอานที่เราอ่านอยู่นะครับที่เราบอกว่าอัลัมยะอัลัมบิอันนัลลอฮะยะรอ เจ้าไม่รู้หรอกหรือว่าแท้จริงอัลลอฮ์เนี่ยพระองค์ทรงรู้นะทรงเห็นนะ เป็นการเขย่า เป็นการเขย่าจิตใต้สำนึกของเราวิจดาน นิยะนี่แปลว่าจิตใต้สำนึกของเราเขย่าให้มันตื่นตัวว่าอัลลอฮ์รู้นะ อัลลอฮ์ทรงเห็นนะเจ้าไม่รู้หรอกว่าแท้จริงอัลลอฮ์ทรงรู้ทรงเห็นนะครับ ว่าจะทำอะไรก็ตามแต่มันต้องอะไรมันต้องระมัดระวังนะครับมันจะต้องระมัดระวังอย่าให้เป็นบุคคลซึ่งที่หมดแล้วสิ้นเนื้อประดาตัวแล้วนะครับไปในวันกิยามะฮ์ไม่เหลืออะไรแล้ว ท่านจำได้ไหมล่ะ หะดีษที่เรียกว่าหะดีษล้มละลาย นะยะตียามัลกิยามะติบิศอลาตินวะซะกาตินวะซิยามินไปหาอัลลอฮ์ในวันกิยามะฮ์นะครับมีทั้งละหมาดมีทั้งซะกาตมีทั้งบวชแต่ปรากฏว่ากัชชะตะมะฮาซาไปด่าทอคนนู้นคนนี้เขา วะกะละมาละฮาซาแล้วก็ไปอะไรไปกินไปยักยอกทรัพย์ของคนนู้นคนนี้วะดอรบะฮาซาไปทุบตีคนนั้นคนนี้ไปทำร้ายคนนั้นคนนี้เขานะครับ แล้วก็อะไรอ่ะ ไป ริดรอนสิทธิของคนนู้นคนนี้เขาวะดะวะซะฟะกะดัมมะฮาซาไปทำคนนู้นคนนี้เขาเลือดตกยางออกไปยิงเขานะครับไปแทงเขานะครับเหมือนกับที่สังคมที่เราเห็นอยู่เนี่ยนะไปทำร้ายคนนู้นคนนี้เขาจนกระทั่งงานต่างๆที่เราทำไว้ทั้งหมดไม่เหลืออะไรเลยเนี่ยล้มละลายพี่น้องไม่เหลือเลยแม้แต่งานเดียวอัลลอฮ์ไม่เอาไว้เลยนะครับอัลลอฮ์ไม่ให้ผลบุญเลยละหมาดแทบตายถือศีลอดแทบตายนะครับในความรู้สึกของคนคนนั้นเนี่ย แต่ทำไมถึงไม่เหลือล่ะนี่แหละครับเพราะขาดหลักหนึ่งที่เราควรจะมีจิตสำนึกอยู่ในใจเขาเรียกว่าหลักมุรอกอบะตุลลอฮ์จะทำอะไรแล้วนะครับอัลลอฮ์มองเห็นการกระทำของเราอยู่จะทำอะไรแล้วอัลลอฮ์ทรงได้ยินการกระทำของเราอยู่และอัลลอฮ์รู้เรื่องของเราตั้งแต่เราเกิดจนกระทั่งเราตาย ในระหว่างชีวิตของเราเนี่ยนะครับถ้าหากว่าเรามีหลักนี้อยู่ในใจเนี่ย นะครับเราอยู่ในช่วงวัยใดก็แล้วแต่เราเอาหลักเนี่ยไปสอนลูกหลานเรา ไปสอนลูกหลานเราลูกหลานเราที่เป็นชาบาบที่เป็นวัยรุ่นนะครับมันก็จะไม่มีคำว่าเด็กวัดม่วงเกิดขึ้น มันก็จะไม่มีคำว่าเด็กสุเหร่าประเวศเกิดขึ้นมันก็จะไม่มีคำว่าเด็กสุเหร่านั้นสุเหร่านี้เกิดขึ้นตีกันไม่มีเพราะอะไรเพราะทุกคนรู้อัลลอฮ์เห็นนะ อัลลอฮ์รู้นะมึงจะฟันกับใครจะแทงกับใครจะทะเลาะกับใครนะครับถ้าหลักๆนี้อยู่เนี่ยชะบาบของเราก็จะไม่ตีกันเอาหลักๆนี้ไปสอนนะครับพี่น้องก็จะรักกัน นะครับพี่น้องก็จะเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันเพราะอัลลอฮ์ทรงรู้ทรงเห็นการกระทำของเรา ถ้าเอาหลักนี้ไปสอนยีรอนคนข้างบ้านจะทะเลาะกันไหม ไม่กล้าทะเลาะหรอกพอทะเลาะแล้วพออารมณ์ขึ้นจะด่าคนนั้นด่าคนนี้โอ้ไม่ได้แล้วอัลลอฮ์เห็นอยู่อัลลอฮ์ได้ยินอยู่ใช่ไหมเราก็จะไม่กล้าทำนะครับไอ้ที่กล้าทำไอ้ที่กล้าด่าไอ้ที่กล้าแทงที่กล้าเล่นการพนันที่กล้าติดยาเสพติดเพราะอะไรอ่ะก็เพราะมันไม่มีหลักนี้อยู่ในใจ ฉะนั้นพี่น้องครับหลักนี้เนี่ยนะครับเป็นหลักที่จะนำตัวเรานั้นไปสู่ความสำเร็จในโลกดุนยาและอาคิเราะห์ เราดำเนินชีวิตอย่างระมัดระวังเราทำแต่ความดีความชั่วเราไม่ทำใครก็รักเราพี่น้อง โอ้คนคนนี้เนี่ยไม่ทำอะไรครับคนคนนี้เขาเอาแต่เรื่องดีๆเรื่องที่เป็นเรื่องไม่ดีเขาไม่เอาเลยนะครับเราทำงานอยู่ใน องค์กรนะครับอยู่ในโรงงานอยู่ในห้างร้านต่างๆเราอาจจะอยู่ในสังคมพหุวัฒนธรรมนะครับแต่เราเป็นมุสลิมที่มีความเคร่งครัดในหลักนี้อยู่ เขาจัดงานวันปีใหม่กันเขามีเหล้าเมายากันวางอยู่บนโต๊ะเราก็ขอตัวนะครับบอกกับเขาว่า ขออนุญาตนะขอให้พี่พวกเพื่อนๆสนุกกันแต่เราขอตัวนะเพราะว่าศาสนาเราไม่อนุญาต เราก็ตรงไปตรงมาเขาก็ไม่รังเกียจเราหรอกนะครับแต่ถ้ามีเรื่องอื่นๆให้เราช่วยเหลือเรื่องอะไรก็แล้วแต่ในเรื่องของงานนะครับเราก็พร้อมที่จะช่วยเหลืองานทางบริษัทอย่างดีนะครับเนี่ยเป็นหลักที่ประจำใจเราเลย ข้าราชการที่ทำหน้าที่ข้าราชการผมมีเพื่อนทำงานอยู่ที่กทมคนหนึ่งนะครับใหญ่โตนะครับเขาเล่าว่ามี บริษัทนั้นบริษัทนี้ต้องยื่นขออนุมัติจากกทมนะครับเพื่อที่จะให้ผ่านงบประมาณเขาเองเนี่ยนะครับเขาเป็นคนที่จะต้องอนุมัติหลายๆอย่างฉะนั้นจะต้องมีลายเซ็นเขา นะครับมีบริษัทห้างร้านพยายามจะยัดใต้โต๊ะให้กับเขานะครับเรียกว่าติดสินบนเขาจะให้งานมันสะดวกให้งานมันผ่านให้งานมันรวดเร็วแต่ถามว่าถ้าคนมีหลักนี้อยู่เนี่ยเขาจะทำไหมครับเขาก็ไม่ทำหรอกครับ ฉะนั้นถ้าหากว่าเขามีหลักนี้อยู่เนี่ยเขาทำงานที่กทมเขาก็ไม่ทำเขาก็ไม่รับเขาบอกฉันไม่สามารถจะรับได้ผมทำตามหน้าที่ทำตามระเบียบนะครับแต่ความเป็นจริงแล้วคืออะไรครับความเป็นจริงแล้วก็คือเขามีหลักมุรอกอบะตุลลอฮ์มีหลักที่ว่าอัลลอฮ์ตะอาลาทรงรู้ทรงเห็นในการกระทำของเขา พี่น้องอยู่ในอะไรก็แล้วแต่ที่สุ่มเสี่ยงจะต้องรับสินบนนะครับแล้วพี่น้องตรงไปตรงมาบางคนเนี่ยนะครับมุสลิมเนี่ยใหญ่โตในท่าเรือนะครับแล้วก็มีเรื่องอะไรครับมีเรื่องภาษีของสินค้าที่มาทางท่าเรือนะครับมีสินค้าที่หลบเลี่ยงภาษีมานะครับคนที่ทำงานเป็นใหญ่เป็นโตอยู่ในท่าเรือเนี่ยบางทีก็สามารถที่จะเอาของออกได้ก่อนการที่จะเอาของออกได้นะครับก็จะต้องอะไรครับ มีคนนั้นคนนี้มาบอกช่วยหน่อยพี่ช่วยหน่อยฮะเอาของออกให้ไวหน่อยให้เท่านั้นให้เท่านี้นะครับถ้าเราไม่มีหลักนี้อยู่ในใจเราทำงานเรารับสินบนมาเราได้ตังมาทำบ้านหลังใหญ่หลังโตเลยทีเดียวซื้อรถหลายคันนะครับมีสิ่งอำนวยความสะดวกเยอะแยะเลย พี่น้องครับพี่น้องจะนอนในบ้านที่มาจากเงินอย่างนั้นใช่ไหมพี่น้องจะมีรถที่พี่น้องขับมาจากเงินอย่างนั้นใช่ไหม นะครับพี่น้องจะมีอาหารการกินที่มาจากเงินแบบนั้นใช่ไหม นะครับฉะนั้นถ้าเรามีหลักเหล่านี้อยู่หลักมุรอกอบะตุลลอฮ์อยู่ซึ่งคนซะละฟุลอุมมะห์คนซะลัฟเขามีหลักนี้อยู่เขาจะระมัดระวังทุกฝีก้าวในการดำเนินชีวิตของเขาฉะนั้นผมขอฝากกับท่านพี่น้องนะครับหลัก มุรอกอบะตุลลอฮ์ก็คือหลักการสำนึกในจิตใจของเราอยู่ตลอดเวลาว่าอัลลอฮ์ทรงเฝ้ามองการกระทำของเราอยู่ตลอดเวลานะ อัลลอฮ์ทรงได้ยินการคำพูดและการกระทำของเราอยู่ตลอดเวลานะตั้งแต่เกิดจนกระทั่งตายเราจะทำอะไรก็แล้วแต่เราจะต้องระมัดระวังถ้าเรื่องที่ดีทำเยอะๆให้อัลลอฮ์เห็นนะครับไม่ต้องหวังให้มนุษย์เห็นให้อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงเห็นถ้าเรื่องดีๆที่จะพูดเยอะๆพูดในเรื่องศาสนาพูดในเรื่องของการนะซีฮัตตักเตือนกันอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็จะทรงอะไรจะทรง เป็นผู้ตัดสินเพราะอัลลอฮ์ตะอาลาเป็นผู้เห็นคำพูดและได้ยินการกระทำของเรานะครับได้ยินคำพูดและก็เห็นการกระทำของเราอยู่ตลอดเวลาฉะนั้นขอย้ำนะครับอัลลอฮ์ตะอาลาได้บอกว่าอินนัลลอฮะลายักฟาอะลัยฮิชัยอุนฟิลอัรฎิวะลาฟิสซามะแท้จริงไม่มีอะไรเลยในแผ่นดินและก็ฟากฟ้าที่จะมาปกปิดพระองค์ได้อัลลอฮ์ทรงรู้ทรงเห็นอะลัมยะอะลัมบิอันนัลลอฮะยะรอนะพึงทราบเถอะว่าพระองค์นั้นนะพึงทราบเถอะว่ารู้เถอะว่าแท้จริงอัลลอฮ์ตะอาลานั้นทรงเห็นทุกสิ่งทุกอย่าง พี่น้องครับถ้าเรานึกได้อย่างนี้เราก็จะระมัดระวังตัวแล้วก็จะทำในเรื่องที่เป็นคุณงามความดีตลอดแต่ถ้าหากว่าชัยฏอนจะพยายามฉุดดึงเราให้ไปทำในเรื่องที่ชั่วถ้าเรามีหลักนี้อยู่ในใจนะครับเราก็ ควบคุมจิตใจของเรานะครับหลักนี้จะควบคุมจิตใจของเราไม่ให้กระทำชั่วถ้าเรามีความดีเยอะความชั่วน้อยเราก็จะประสบความสำเร็จในโลกอาคิเราะห์วะบิลลาฮิตตอฟิกวัลฮิดายะฮ์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ที่จบไปแล้วเป็นอาจารย์ กุดซีย์ พันธ์ประเสริฐชัย ผลิตรายการโดยสถานีวิทยุเสียงอิสลามคลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธาสื่อบริการสาธารณะสื่อที่ไม่มีโฆษณา